นี่ค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงหยุดอยู่บ้านค่ะ เพราะว่าปรุงสั่งตู้เย็นเขาไว้ บริษัทเขาบอกว่าเขาจะเอามาส่งในภายเวลาช่วงแปดโมงเช้ากับบ่ายโมงค่ะ
อันนี้เป็นตู้เย็นเครื่องเก่าของเรายี่ห้อ Electrolux ค่ะ ใช้ทนมากเลยอยู่กับเรามานาน ทางด้านล่างจะเป็นช่องฟิตอยู่สามชั้น แล้วก็ด้านบนจะเป็นช่องแช่ธรรมดา เดี๋ยวปงจะให้เพื่อนๆดูทางด้านในว่าทำไมพวกเราถึงต้องซื้อตู้เย็นเครื่องใหม่กันค่ะ ตู้แช่ธรรมดาจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสนิมขึ้นอยู่ข้างๆตามชั้นที่เราวางของเนี่ยค่ะ แล้วเวลาน้ำแข็งละลายทีไรก็จะหยดลงมาตามพื้นทำให้พื้นผุพัง แล้วเราจะต้องเสียค่าทำพื้นใหม่ที่เดนมาร์กแพงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ตู้เย็นอันนี้อยู่กับพวกเรามาประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะปรุงไม่อยากซื้อใหม่แต่ก็ต้องซื้อค่ะว่าปรุงเก็บผลไม้มาจากสวนเป็นผลไม้ออร์แกนิกด้วยค่ะ เราเอาวางไว้ข้างนอกผลไม้ก็จะเน่าหมด ถ้าอยู่เมืองไทยปรุงก็จะไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเรามีผักอยู่รอบๆบ้านลงไปเก็บตอนไหนก็ได้กินตอนนั้นค่ะ ไม่ต้องเอามาแช่แข็งแช่ตู้เย็นไว้
ตู้นี้เป็นตู้แช่แข็งพวกเราได้ซื้อมาไว้ล่วงหน้าแล้วหนึ่งอาทิตย์ เพื่อที่จะเก็บเอาของที่แช่จากช่องฟิตเมื่อตู้เย็นเมื่อตะเกียเอามาไว้ที่นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีพวกสมุนไพรจากเมืองไทยค่ะมาแช่ไว้ แล้วก็มีพริกลาบพริกแกง แล้วก็มีแจ่วบองด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีตู้เย็นสองตู้แล้ว อีกตู้นี้เป็นตู้แช่แข็ง แล้วตู้ที่จะมาใหม่นี่ก็เป็นตู้แช่ธรรมดาค่ะ บริษัทเขาเอาตู้เย็นมาส่งแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเซ็นรับสินค้าที่เขาเอามาส่งค่ะ ให้เขาขนตู้เย็นอันเก่าไปที่อื่นด้วย ปงถามเขาว่าเขาจะเอาไปที่ไหน เขาบอกว่าจะเอาไปให้ที่บริษัทซ่อม ถ้าเกิดซ่อมได้ก็จะไปขายต่อ ไม่รู้ว่าจะขายในประเทศหรือต่างประเทศ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็จะทุบขายเป็นเศษเหล็กค่ะ คนที่เขาเอาของมาส่งเนี่ย ทั้งเอาของมาส่งเรา แล้วก็เอาของเราไปที่อื่นด้วย ถ้าเขามาคนเดียวก็ตกประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าเกิดเข้ามาสองคนก็จะตกประมาณ สี่พัน กว่าบาทค่ะ
เขาห่อพลาสติกมาอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งตู้เย็นเลย เดี๋ยวปุงจะแกะเอาออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ยาวมากเลย เดี๋ยวปุงจะเก็บเอาไปไว้ที่สวนผักค่ะ นี่ค่ะสูงมากเลยเหมือนตู้เย็นอันเก่าเลย เดี๋ยวปุงจะค่อยๆขยับขยับเลื่อนเอาเข้าไปในที่ที่วางไว้ตู้เย็นอันเก่าค่ะ เอาเข้าได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ มันมีล้อเล็กๆอยู่ใต้ใต้พื้นตู้เย็นนะคะสองล้ออยู่ทางด้านหลัง แต่ตอนนี้ปุงยังจะไม่เสียบปลั๊กค่ะเพื่อนๆ บริษัทที่ปุงไปซื้อตู้เย็นเขาบอกว่าให้ตั้งไว้แบบนี้สองชั่วโมง เพราะว่าเวลาขนย้ายรถที่เขาเอามาส่งอ่ะมันกระเทือนค่ะ น้ำยาที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยมันไม่เข้าที่เข้าทางเขาบอกว่าให้เอาตั้งไว้ก่อนสองชั่วโมงก่อนที่จะเสียบปลั๊กแล้วก็จะยืดอายุเวลาการใช้งานของตู้เย็นไปได้นานมากๆเลยค่ะ เป็นตู้เย็นที่ประหยัดไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูทางด้านในกันก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นทางด้านประตูของตู้เย็นก็จะมีกล่องใส่ของแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเลื่อนเอาไปวางไว้ตามชั้นต่างๆได้ ถ้าเราใส่ขวดนมหรือว่าใส่อะไรมันสูงไปเราก็ขยับได้ค่ะ ด้านบนนี้ก็เป็นกล่องใส่ไข่ค่ะ ตู้เย็นอันนี้จะมีทั้งหมดเก้าชั้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นชั้นใส่ผักค่ะ ใส่ผักใส่ผลไม้ กว้างอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นชั้นใส่ผักผลไม้เหมือนกัน นี่ก็มีอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทั้งหมดสามชั้น ชั้นต่อมานี้ก็จะเป็นชั้นวางของค่ะ มีชั้นวางขวดด้วยค่ะ
ลุงกับแดนตัดสินใจซื้อตู้เย็นธรรมดาแล้วก็ตู้แช่เป็นช่องฟิตค่ะ ก็คุ้มค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าผักที่สวนของเราเวลาเราเก็บมาเนี่ยเราจะได้เก็บไว้กินนานๆค่ะ เราอยู่กันหลายคนค่ะเพื่อนๆก็ต้องหาวิธีเก็บรักษาถนอมอาหารไว้ จะได้ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ
ตอนนี้ตู้เย็นใหม่ของเราก็เอาของเข้าไปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกสาวนาตาลีกลับมาจากโรงเรียนช่วยเอาของจัดให้ค่ะ
ด้านล่างนี่ก็นาตาลีเขาเอาแอปเปิลจากสวนของเรามาใส่ไว้ในนี้ค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีมะเขือเทศลูกเล็กๆแดงๆ เก็บเอาไว้ในกล่องค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นเราจะได้กินนานๆ เนี่ยค่ะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น นาตาลีดีใจมากเลยบอกว่าตู้เย็นใหม่เดี๋ยวเขาเอาของจัดใส่ไว้ให้เอง ส่วนในตะกร้านี้นาตาลีเขาก็แยกเอาไว้ให้ค่ะ เป็นแอปเปิลที่เริ่มจะเสียแล้วค่ะมีตัวแมลงต่อย เดี๋ยวปรุงก็จะมาปาดเอาตรงที่เสียๆออก แล้วก็เอาไปล้างน้ำ แล้วก็เอามาต้ม เดี๋ยวเราจะมาทำแอปเปิลกวนอบแห้งกันค่ะ
ตอนที่ลูกสาวคนโตปุงยังเล็กอยู่อายุสามขวบเขาอยากกินแอปเปิลปุงก็ไปหาซื้อแอปเปิลไม่ได้ไปซื้อในห้างค่ะไปซื้อข้างนอกที่เขาขายตามตลาดนัดอะเป็นแอปเปิลสีแดงๆเขาเคลือบไว้ปุงก็ไปซื้อมาให้ลูกกิน <laughs> ปุงก็มองลูกกินค่ะเพราะว่า แต่สงสารลูกอะปุงก็ไม่มีตังค์นะจะกินก็ ก็กลัวลูกไม่ได้กินค่ะ เหมือนเป็นผลไม้ที่พิเศษสุดมากๆเลยแอปเปิลเนี่ย พอปุงมาอยู่ที่เดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ อยู่ตามข้างทางก็มีค่ะ เป็นผลไม้ประจำท้องถิ่น ไม่มีค่าร่วงเต็มค่ะ บางทีเนี่ยไปตามหมู่บ้านเขาจะเก็บออกมาวางไว้ วางไว้หน้าบ้านให้คนมาหยิบเอาไปกินเฉยๆค่ะ เนี่ยอยู่เมืองไทยเรามีค่ามากๆเลย เหมือนเราอยู่ที่เนี่ยเรากินทุเรียนอ่ะโคตรจะแพงค่ะ แต่เราก็อยากจะกินเหมือนคล้ายๆว่าบ่อึดบ่อยากอะค่ะเพื่อนๆหมายถึงว่ามันมันมีแล้วมันไม่อยากกินนะคะ ข้างในลูกนี่จะเป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆ กรอบหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ
เอาแกนทางด้านในแล้วก็ตรงที่เสียๆเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยค่ะ
ต้มสองหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะมากเลย ตอนนี้ปรุงเอาแอปเปิลอีกหม้อหนึ่งที่ต้มไว้มาเทรวมกันค่ะ แล้วก็เอามาเคี่ยวให้เละโดยที่ไม่ต้องเอาไปปั่นหรือเอาไปยีเลยค่ะ เคี่ยวจนน้ำแห้งเลย ตอนนี้น้ำก็แห้งไปเยอะแล้ว เดี๋ยวปรุงจะเติมน้ำตาลออร์แกนิกกับเกลือลงไป
เกลือสีชมพูค่ะเพื่อนๆ น้ำตาล เคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลกับเกลือละลายค่ะ ชิมรสตามใจชอบ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ตะแกรงเข้าไปใส่ตู้อบกันค่ะ ตักแอปเปิลกวนที่เย็นแล้วมาแบ่งใส่ถ้วยแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกป่นลงไปด้วยค่ะ ลุงอยากให้แอปเปิลกวนของเราที่เวลาเอาไปอบแห้งแล้วมีรสชาติความเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มค่ะ กระดาษนี้จะเป็นกระดาษที่ใช้รองไว้ทำขนมเค้กค่ะเพื่อนๆ ลุงก็จะตัดใส่แบบนี้ค่ะ อยากจะทำเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องกลมมาก ลุงจะไม่ทำเป็นแผ่นใหญ่ ไปทั่วเต็มแผ่นกระดาษนี้เลย เวลาตอนแกะจะแกะยาก ว่าทำแบบนี้จะแกะง่ายกว่า นี่ค่ะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วได้เยอะอยู่ค่ะ
จะเอาเข้าไปอบในเตาอบลมร้อนกันค่ะ เตาอบลมร้อนของเราจะมีทั้งหมดหกชั้นค่ะเพื่อนๆ ใช้ไฟอบ เจ็ดสิบ องศา อบจนกว่าจะแห้งค่ะ แห้งแล้วค่ะ แอปเปิลกวนอบแห้งของเรา เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ เดี๋ยวช่วยคุณแม่ด้วยนะ
ครับ
ทำแบบนี้แกะง่ายดีค่ะเพื่อนๆหากิจกรรมให้เดวิดกับแดนทำ สนุกไหมเดวิด
สนุกครับ คุณแม่
มาช่วยกันแกะแอปเปิลกวนอบแห้งค่ะเพื่อนๆ เดวิดแกะเร็วมากเลย
คุณพ่อช้า
คุณพ่อใจเย็นๆ <laughs> แดนกลัวขาด เดวิดบอกเร็วๆ นี่ค่ะเพื่อนๆปรุงกวนสองหม้อ ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบกันค่ะเพื่อนๆ หากิจกรรมทำกัน เดวิดทำได้ ค่อยๆทำ ดอกกุหลาบของเรา นี่ของเดวิดใช่ไหม
ๆใช่
นี่ของคุณแม่ เดวิดทำอีกอันนึง
ครับ
วางใกล้ๆกัน
ครับ
ชิคอันนี้ด้วย หมุน ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
ครับ ไป
อืม อย่างนี้แหละ ครับ จับแน่นๆจับแน่น
ครับ
ๆดอกกุหลาบเดวิด
จน
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบดอกใหญ่กันค่ะ <laughs> หาอะไรทำสนุกสนุกเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นดอกกุหลาบจากแอปเปิลกวนอบแห้งค่ะ ใส่จานไว้เลย มาชิมแอปเปิลกวนอบแห้งด้วยกันค่ะเพื่อนๆ Let's go.
ใช่
อ่าชน
ใช่
ลูกชายบอกชนชนกันหน่อย อยากกระดื่มน้ำผลไม้แล้ว
<laughs>
อืม อืม
อืม
อร่อย
มาครับ นะ
เหนียวหนึบๆดีค่ะเพื่อนๆอร่อยเหรอ
อร่อย น่า
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากครับ
อืมอร่อยอะ
อืม
เดวิดเขาจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องเลือก <laughs> รวมกันไปหมดเลย แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด ถ้าเผ็ดจะมีพริกหน่อยๆไม่มี
อืม
อืมอร่อยมากอะแอปเปิลเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวของเขาแล้วใส่น้ำตาลไม่ต้องเยอะค่ะเพื่อนๆแอปเปิลหล่นลงมาเยอะๆเราก็อย่าทิ้งไอ้ตัวแมลงต่อยอะไรเงี้ยเก็บมาทำแบบเนี้ยแอปเปิลกวนสุดยอดเลยค่ะ อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม กินหมดเร็วแล้วเนี่ย เพลินดี นี่ค่ะเพื่อนๆ อืมอร่อยอ่ะอืมอืมหนับ <laughs> เดวิดเวลาเขากินอะไรเขาจะเคี้ยวแบบละเอียดมาก แล้วกินไม่ค่อยคุยเหมือนแม่กับพ่อ คุณแม่คุยเยอะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
<laughs> วันนี้พวกเราได้ซื้อตู้เย็นใหม่ค่ะ แล้วก็เอามาเก็บผักผลไม้จากสวนของเรา แล้วก็ปรุงก็มาทำแอปเปิลกวนอบแห้งให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ชิมให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะ ลุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย